สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ LG นะครับ ตัวเครื่องจะชื่อรุ่น A เก้า T Ultra นะครับ จะมาพร้อมกับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายและแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติ ตัวแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัตินะครับ จะทำการดูดฝุ่นออกจากตัวเครื่องดูดฝุ่นได้เลยนะครับ โดยมาเก็บไว้ที่ ถุงเก็บฝุ่นนะครับ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเอาเคาะเองก็ได้นะครับ เมื่อแท่นดูดฝุ่นเก็บฝุ่นมาไว้เรียบร้อยนะครับ ไฟสัญลักษณ์รูปถังขยะจะดับลงนะครับ ทุกครั้งที่เริ่มเสียบปลั๊กใช้งานของตัวแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัติครั้งแรกนะครับ มันจะมีไฟวิ่งวนนะครับ ตามรูปนะครับ ตามคลิปนะครับ ถ้าต้องการตั้ง auto mode นะครับ ให้กดปุ่ม start stop นะครับ กดปุ่มนี้แช่ค้างไว้นะครับ สามวินาที สัญลักษณ์รูปไฟ auto mode จะติดนะครับ เราสามารถชาร์จแบตเตอรี่สำรองที่แถมมาให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ โดยเปิดฝาแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปในช่องชาร์จแบตนะครับ ใส่เข้าไปง่ายๆเลยนะครับ ซึ่ง เมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วเนี่ยปิดฝานะครับ จะมีสัญลักษณ์รูปไฟนะครับ แสดงสถานะของการชาร์จอยู่นะครับ เมื่อถุงเก็บฝุ่นนะครับ เต็มนะครับ เราสามารถถอดออกมาเพื่อเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หรือนำไปเคาะทำความสะอาดได้นะครับ โดยกดปุ่ม push ตรงปุ่มแถบสีเขียวนะครับ แล้วก็ดึงตัว ถุงเก็บฝุ่นออกมานะครับ ซึ่งใต้ถุงเก็บฝุ่นจะมีตัวกรองอยู่สองชุดนะครับ สามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ วิธีการประกอบก็ดูตามคีบนะครับ ว่าใส่ให้เข้าร่องนะครับ โดยด้านล่างเนี่ยจะมีตัวกรองอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับก็สามารถที่จะไปทำความสะอาดได้นะครับ ลองดูแถบดีๆนะครับ ว่าถ้าเป็นแถบสีดำเนี่ยให้ขึ้นด้านบนนะครับ วิธีการใส่ถุงกรองนะครับ ก็ ใส่เข้าไปตามร่องนะครับ แล้วก็ดันขึ้นนะครับ มันก็จะเข้าล็อกนะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ก็ที่แถมมาให้นะครับ ก็ดูตามรูปนะครับ ซึ่งจะมีอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ เราสามารถนำอุปกรณ์เสริมบางส่วนนะครับ เก็บเข้ามากับแท่นเก็บฝุ่นอัตโนมัตินะครับ ในไหนที่เราใช้จำเป็นบ่อยๆนะครับ ก็มาเก็บไว้ข้างในได้เลยนะครับ ในส่วนเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับ สามารถปรับระดับการดูดได้สามระดับนะครับ มีแบบระดับดูดเบานะครับ ดูดแรงนะครับ แล้วก็ดูดแบบเทอร์โบนะครับ
แล้วเราก็กดไป
ซึ่งในส่วนของการดูดแบบเทอร์โบเนี่ย
แล้วก็กดเพิ่ม
ให้เรานะครับ กดปุ่มไปที่บวกนะครับ ค้างไว้สามวินาทีนะครับ ซึ่งจะทำการดูดแรงเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องการที่จะปิดเครื่องนะครับ ก็กดปุ่มปิด power ได้เลยนะครับ ในส่วนของหัวดูดฝุ่นไร้สายนะครับ จะมีระบบคอมเพรสเซอร์นะครับ สามารถบีบอัดฝุ่นให้เป็นก้อนนะครับ เราสามารถเอาไปเททิ้งเอง หรือจะไปวางไว้บนแท่นดูดเก็บฝุ่นอัตโนมัตินะครับ เพื่อเอาไปดูดทิ้งได้นะครับ สำหรับเครื่องดูดฝุ่นนะครับ จะมีตัวกรองอยู่นะครับ เราสามารถถอดตัวกรองนะครับ มาโดยหมุนฝาด้านบนออกนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะเจอตัวกรองนะครับ ตัวสีเขียวตรงนี้นะครับ เป็นตัวกรองฝุ่นเบื้องต้น เอามาล้างทำความสะอาดได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ประกอบกับเข้าที่เดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวฝาเนี่ยก็จะมีตัวกรองอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เราสามารถกดปุ่ม push นะครับ แล้วก็บิดมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็ดึงออก เราสามารถทำความสะอาดได้เหมือนกันนะครับ เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ประกอบกับเข้าที่เดิมนะครับ ที่ฝานะครับ แล้วก็ไปประกอบเข้ากับตัวเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการถอดเปลี่ยนหัวม็อบนะครับ แล้วก็ ถอดตัวเก่าออกนะครับ แล้วก็ดันตัวใหม่เข้าไปนะครับ ซึ่งลองดูที่หัวข้อต่อนะครับ มันก็จะมีเขี้ยวของเขาอยู่นะครับ แล้วก็ดันเข้าไปนะครับ มันก็จะมีตัวล็อกนะครับ หัวม็อบนะครับ จะมีรูปหยดน้ำนะครับ มี stop และหยดน้ำอันเดียวนะครับ หยดน้ำสองหยดนะครับ จะเป็นการจ่ายน้ำมากนะครับ แล้วก็หยดน้ำหนึ่งหยดนะครับ เป็นการจ่ายน้ำน้อยนะครับ หรือว่าปิด นะครับ ก็คืออยู่ระดับกึ่งกลางนะครับ ในกรณีใช้งานหัวดูดม็อบเนี่ยเราสามารถเลือก การจ่ายน้ำแบบไหนก็ได้นะครับ ส่วนการเปิดฝานะครับ แล้วก็กด push ออกมานะครับ เราจะเจอแท่งเก็บน้ำตรงนี้ดึงออกมาได้นะครับ แล้วก็ เปิดหัวจุกปิดออกนะครับ เราก็เทน้ำลงไป ซึ่งก่อนที่เราเทเนี่ย เราควรจะต้อง เทน้ำลงไปช่วยตวงก่อน สองร้อยมิลลิลิตรนะครับ เมื่อเทเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ประกอบเข้ากับตัวหัวม็อบนะครับ จากนั้นเราก็เอาตัว แผ่นม็อบนะครับ มาประกบเข้ากับตัว หัวม็อบนะครับ ก็จะเป็นการเอามาเรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้นตรงนี้ ต่อมานะครับ เราจะมาสาธิตนะครับ วิธีการถอดลูกกลิ้งนะครับ ตัวหัวดูดพื้นนะครับ ซึ่งให้เรากดปุ่ม push นะครับ แล้วก็บิดฝาครอบมาครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ และประกอบนะครับ แล้วก็ดันลูกกลิ้งกลับเข้าที่เดิม แล้วก็บิดฝา นะครับ กลับเข้าตำแหน่งเดิม ถัดมานะครับจะเป็นการถอดประกอบนะครับลูกกลิ้งหัวดูดพื้นพรมนะครับ เราต้องหาเหรียญมาหนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปตรงหมุดสีแดงนะครับแล้วก็บิดไปทางซ้ายนะครับเพื่อปลดล็อกนะครับ หลังจากนั้นนะครับแล้วก็บิดฝาครอบออกนะครับ แล้วก็ดึงลูกกลิ้งออกมานะครับ เพื่อทำความสะอาดนะครับหรือก็จะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับหลังจากนั้นถ้าเราจะประกอบนะครับก็ใส่กลับเข้าเดิมนะครับ แล้วก็เอาฝาปิดปิดเข้าตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วเราก็ใช้เหรียญนะครับ เสียบเข้าไปที่หมุดสีแดงนะครับแล้วก็บิดไปที่ตำแหน่งล็อกนะครับ ถัดมานะครับเราก็จะมา แนะนำวิธีการถอดประกอบลูกกลิ้งของหัวดูด ขนสัตว์นะครับซึ่งกดปุ่ม push นะครับแล้วก็บิดฝาแล้วก็ดึงออกนะครับ เวลาประกอบนะครับแล้วก็ดันลูกกลิ้งกลับเข้าตำแหน่งเดิมนะครับแล้วก็ดัน ฝาครอบปิดเข้าตำแหน่งเดิมนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการสรุปนะครับในเรื่องของการแนะนำสินค้าเครื่องดูดฝุ่น LG เอ เก้า ที นะครับหากใครสนใจนะครับสามารถติดต่อ หรือสั่งซื้อกับทางร้านชั้นนำได้เลยนะครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตาม คิว อาร์ Code นี้ได้ครับ